สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเค้กแอปเปิลกินอยู่บ้านเฮานะจ๊ะพิมพ์ก็สิมีส่วนผสมก็สิมีแป้งเค้กนะจ๊ะพิมพ์ใส่อยู่150กรัมจ้ะ แล้วก็สิมีนมจืด100 ml แล้วก็สิมีน้ำมันพืช3ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำตาลทรายพิมพ์สิใส่อยู่185กรัมแล้วก็สิมีไข่ไก่2ฟอง แล้วก็สิมีเกลือ ครึ่งช้อนชาแล้วก็สิมีผงกลิ่นวานิลา1ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะถ้าผู้ใดมีแบบน้ำก็ใส่แบบน้ำเนาะจ้ะกลิ่นวานิลาเพื่อดับกลิ่นคาวของไข่เฮาเนาะจ้ะแล้วก็สิมีผงฟูจ้ะ1ช้อนชาเนาะจ้ะแล้วก็สิมีแอปเปิ้ล200กรัม200กรัมเนาะจ้ะแล้วก็ ปอกเปลือกล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็หั่นให้ได้เป็นชิ้นแบบนี้เนาะจ้ะเอาไส้ในมันออกจ้ะ แล้วก็สิมี เพอร์ชูการ์เนาะจ้ะหรือน้ำตาลเม็ดเนาะจ้ะพิมพ์สิใส่ โรยหน้าขนมแล้วก็สิมีผงอบเชยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดไปนำกันเนาะจ้ะ เอาไข่ใส่ลงในอ่างผสม แล้วก็ น้ำตาลทรายเนาะจ้ะ คนสองอย่างนี้ให้เข้ากันดีก่อนจ้ะ หลังจากเราคนไข่กับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วเราก็สิใส่นมลงไปเลยเนาะจ้ะ ค่อยคนจ้ะ แล้วก็พิมพ์ก็สิเอา แป้งมาห่อน ลงเลยเนาะจ้ะ ผงฟูเกลือ กลิ่นวานิลาเนาะจ้ะใส่ลงไปตอนนี้เลยจ้ะ ห่อนเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็สิค่อยคนก่อนเนาะ เพราะว่า มันก็ยังสิเป็นฝุ่นแป้งอยู่เนาะจ้ะ คนให้เข้ากันดีจ้ะ ระหว่างที่เราคนแป้งอยู่เนาะจ้ะ มันก็อาจสิมีที่เป็นเม็ดแป้งเราก็ใช้ไม้พายนะจ๊ะบี้ลงไปแบบนี้นะจ๊ะพยายาม บี้ให้มันแตกให้หมดนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็สิใส่น้ำมันพืชลงไปนะจ๊ะระหว่างนี้พิมพ์ก็ เปิดเตาอบรอแล้วนะจ๊ะ เราสิอบความร้อนอยู่180องศาพิมพ์สิใช้เวลาอบอยู่ประมาณ30หรือ35นาทีเนาะจ๊ะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะเราสิเอา ไปใส่พิมพ์ขนมจ้ะ เฮาสิใส่พิมพ์ขนมกลมๆแบบนี้เนาะจ้ะความกว้างก็ประมาณคืบหนึ่งเนาะจ้ะความยาวก็ประมาณครึ่งคืบเนาะจ้ะเดี๋ยวพิมพ์สิเอาขนมที่พิมพ์เตรียมไว้เนาะจ้ะเทลงหน่อยเลยเนาะจ้ะแต่ว่าพิมพ์เอาเนยเนาะจ้ะทารอบทั้งใน พิมพ์แล้วก็ทั้งข้างนะจ๊ะก้นพิมพ์ข้างพิมพ์ทาให้เสร็จ เพราะว่าเวลาเฮาเทเวลาขนมเฮาสุกมันสิได้เทง่ายๆนะจ๊ะเทขนมลงไปจัก ประมาณ เลยครึ่งจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็พักส่วนนี้ไว้แล้วก็พิมพ์ก็สิเอา แอปเปิลเนาะจ้ะ ใส่วางลงไปเลยเนาะจ้ะ วางไปแบบใดก็ได้เนาะจ้ะพิมพ์แต่ว่าพิมพ์สิเรียงกลมๆเนาะจ้ะ เรียงให้ได้รอบ พอเราเรียงรอบเสร็จแล้วพิมพ์ก็สิเอา โตขนมลงมาโรยใส่ใน นี่อีกให้หมดนะจ๊ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาน้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ โรยลงไปนะจ๊ะมักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายนะจ๊ะ แล้วก็พิมพ์ก็สิโรย อบเชยเนาะจ้ะ ลงไปเนาะจ้ะ ประมาณ ครึ่งช้อนชาเนาะจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิโรยน้ำตาลลงอีก ประมาณ1ช้อนชาเนาะจ้ะเดี๋ยวเตาเฮาร้อนแล้วเนาะจ้ะพิมพ์สิเอาไปอบ ก่อนจ้ะเดี๋ยวเฮากลับมาเบิ่งกันอีกทีเนาะจ้ะ ตอนขนมสุกจ้ะ หรือว่าเฮาสิอบไปจนกว่าขนมเฮาสิสุกดีเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮากลับมาเบิ่งตอนขนมสุกเนาะจ้ะ หลังจากพิมพ์ใส่เวลาอบขนมไป45นาทีเนาะจ้ะขนมเฮาออกมาแบบนี้เนาะจ้ะมันยังร้อนอยู่เนาะจ้ะพิมพ์สิเอาผ้าคลุมไว้เดี๋ยวเฮากลับมาเบิ่งตอนขนมอุ่นแล้วเดี๋ยวพิมพ์เปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะ หลังจากขนมเฮาอุ่นโตลงดีแน่แล้วเนาะจ้ะพิมพ์ก็สิเปิดถาดออกเลยเนาะจ้ะ ออกบ่ลองเบิ่ง ออกจ้ะ เฮาก็สิได้ขนมแบบนี้เลยเนาะจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิใช้ มีดตัดเลยเนาะจ้ะ นุ่มมากเลยพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ ความนุ่ม ซิมให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ มันมีแอปเปิลทางในเนาะจ้ะนุ่มมากจ้ะพี่น้อง แซ่บดีจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะกรอบกรอบนอกกรอบน้อยๆเนาะจ้ะกรอบนอกนุ่มในเนาะจ้ะเค้กแอปเปิ้ลเฮ็ดกินอยู่บ้าน เฮ็ดกินง่ายๆเนาะจ้ะคลิปนี้ก็มาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามพิมพ์เด้อจ้ะ ขอบคุณเด้อจ้าสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า